ฮัลโหลกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พักหลังๆนี้เราไม่ค่อยเจอกันบ่อยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินผ่าน Google Play นะครับ AirPay Play Store หรือ Play อะไรก็ตามแต่นะครับ เอาเป็นว่าเติมเงินผ่าน Google Play นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เออผมต้องบอกก่อนว่าการเติมเงินผ่าน Google Play เนี่ยมันมันดียังไงนะครับ หนึ่งเลยก็คือนะครับมันมันค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับ สองนะครับสองเลยก็คือ เราสามารถกด refund ได้นะครับอ่า refund คืออะไรนะครับ refund คือเราสามารถเออกดนะครับ กดขอคืนเงินได้นะครับ อ่าส่วนเงื่อนไขมันค่อนข้างจะ จะเออโหดหินนิดนึงนะครับ เงื่อนไขมันเป็นยังไงก็ เอาเอาไว้เอาไว้เออทีหลังแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเอ่อการเติมเงินเพลงกระบี่เมคา W เนี่ย มันเติมได้หลายช่องทางนะครับเดี๋ยวผมเข้าให้ดูก่อน เนี่ย ในนี้นะครับในช่องทางนี้นะครับเราสามารถเออ เติมเงินได้นะครับ แต่ในพวกนี้อย่างเช่นเออ Shopee Pay นะครับ True Money Wallet นะครับ เราต้องผูกมันก่อนนะครับ ผูกเบอร์ก่อนนะครับ ไม่ยากหรอกนะครับ ผูกง่ายๆนะครับ เนี่ยในนี้คือมันจะผ่าน Google Play หมดเลยนะครับ มันจะผ่าน AirPay หมดเลยนะครับ PayPal นะครับ PayPal Rabbit Line นะครับ True Money Wallet Shopee Pay นะครับ เติมเงินผ่านเออชำระผ่านพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือว่าใครมีบัตรเครดิตนะครับ ก็เพิ่มบัตรเครดิตได้เหมือนกันนะครับ หรือว่าจะเพิ่มเออเรียกเก็บเงินผ่าน เอ ไอ เอส ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ เออส่วนนะครับคำถามที่ว่า ถ้าเติมผ่าน Razer นะครับ เติมผ่าน Razer Gold นะครับ เราสามารถเออเรียกเก็บเงินคืนได้ไหมนะครับคำตอบเลยคือไม่ได้นะครับ ช่องทางอื่นนะครับ เราไม่สามารถเออ ไม่สามารถกด refund เงินคืนได้นะครับ เออเงื่อนไขของมันอะเราจะกด refund เงินคืนได้ก็ต่อเมื่อนะครับ เรานะครับ เราเติมเงินผ่านทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่มันเชื่อมโยงกับ Google Play เท่านั้นนะครับ ในนี้นะครับ ในนี้คือมันโยงกับ Google Play หมดเลยนะครับ แต่เงื่อนไขเงื่อนไขการคืนเงินอ่ะมันมันค่อนข้างจะปวดหัวนิดนึงนะครับ ก็ลองลองไปอ่านกันดูนะครับ เออวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือวิธีแลกรหัสนะครับอ่า เป็นรหัสบัตรของขวัญรหัสโปรโมชั่นนะครับ เออผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่มีรหัสมาแลกให้ดูนะครับ เออนะครับ ก็วิธีนี้ก็เป็นเป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับ เราสามารถเออไปซื้อบัตรเติมเงินจาก เซเว่นผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้เซเซเว่นมันยังมีขายอยู่หรือเปล่านะครับ แต่แต่ก่อนนะมีนะเคยเคยซื้อมาเติม เกมอยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มามาพูดคุยให้เข้าใจกันนะครับ หวังว่าคงจะไม่งงกันเนาะสรุปคร่าวๆเลยก็คือนะครับ เรานะครับจะสามารถเอ่อกด refund เงินคืนได้นะครับ เฉพาะเอ่อ การทำธุรกรรมผ่าน Google Play เท่านั้นนะครับ เนี่ยพวกนี้ก็ใช่หมดเลยนะครับ ที่มันโยง โยงอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ย Shopee Pay True Money Wallet เอ่อเรียกเรียกเก็บเงินจากเอ่อ เอ ไอ เอส นะครับ คือความจริงมันไม่ใช่แค่ เอ ไอ เอส นะ คือของผมมาใช้ เบอร์ของ เอ ไอ เอส นะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็น True ก็เป็นของ True นะครับ ถ้าของเพื่อนๆเป็น ดี แท็ก ก็เป็นของ ดี แท็ก นะครับ เอ่อบัตรเครดิต PayPal พร้อมเพย์อะไรพวกนี้นะครับ สามารถเอ่อกด refund เงินคืนได้นะครับ ถ้าเติม นอกเหนือจากนี้เราไม่สามารถเอ่อกด refund เงินคืนได้นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย ไปละ